สบายดีทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้นึงกับเอกไอโกพี่น้องคือว่าหาสิกลับมาแต่เมืองเฟืองกินหอดเพิ่งก็เลยมาซอกหาเพิ่งพี่น้องมาเห็นพิ่งกินดอกแดงเต็มเลยคือจุดที่เพิ่งบินไปพี่น้องเห็นบินก็ไปทางไในเนี่ยในนี้เป็นว่นเลี้ยงงวแล้วก็บ,บินอีกไปจุดหนึ่งฟังพูนบหุหงวที่นำเจียวบหังนั่นก็นได้คือเขาก็ชินนำหั่งนี่ก่อนนี่บินเข้าไปนี่เร,เรียบเข้าไป หน้าที่ตุ่มๆเกาะตุ่มๆเพราะเป็นว่านเลี้ยงงัวเป็นที่เขาเลี้ยงงัวฮะนะพี่น้องนี่นี่ก็เป็นดอกเคอบดินเพิ่งเต็มเลยไม่ได้ตัวเพิง่งคือเราดูดอกเคอบดินก็เริ่มออกแล้วพี่น้องแต่ว่าออกเป็นบางจุดบอกเลยว่าน้ำหวานนี่เต็มเลยน้ำหวานนี่เหลือเฟือดอกเคอบิิวนว้าว สวยงามายตัวพิ่งเต็มเต็มตัวพิ่งเลยดอกเขาไว้ดีเนื้อเพิ่งมากามากน้ำง่ายเออน้ำง่ายสนินดอกน้ำง่ายเห็นง่ายพอสุนไหนอยู่ไกลๆเพิ่งน้ำหวานกะไหล ดี๋ยวเราก็จะเริ่มตามกันเลยพี่น้องหวังว่าที่เจอเนาะหางเลขแห้งหมันมาตามหางนี้แล้วก่อนนะ Let's go ไปเลยเจอแล้วพี่น้องเพิ่งเนาะคิดว่าที่อยู่ไก่ใี่เนาะที่จริงอยู่ไ้ไก่นี่เกาะตำตำเพิ่งหางหน้อยอย่กก็ไม่ร่มเลยถือว่านํพวกไก่ก็บินเพิ่มตำอีกประมาณร้อยเมตรพี่น้องเพิ่งจับจากจุดที่เัาเบ่งโตนะพวกที่มีโตหรือว่ามีพวกนี้พวกที่ล้เพิ่งที่อยู่หุ่น แกได้จริงเพิ่งอยืดทางหน้านี่ที่แบบเพิ่งบ่เพิ่งห่างหน่อยมีตัวลวบ่เนี่ยเราสิลองเป่าบ้างว่ายืดต่ำหนึ่งตัวเข้าตัวออกดีขนาดคิดวที่เพิ่งห่างไงมีอยู่บนี่ฮะ ปิดไกลหน้าไกาตาอยู่ในเพิ่งนี่ก็ได้มีแล้วว่าเดี๋ยังบม่มีปุนณิน่าจะเป็นเพิ่งนหม่หน่าจะเป็นเพิ่งนหม่เกาะประมาณสามสี่วันเดี๋ยวจะปล่อยทิ้มไว้หากว่ามีคนเอาเขาก็กำเอาพี่น้องเอาไปอาทิตย์หน้านี่แหละ ที่หน้าห่อจิงเจียวหมานอยู่หมานอยู่แต่ว่าห่างน้อยก็สิได้เนาะมาเจอเพิ่งเพิ่งกินดอกแดงอีกจุดนึงกินเต็มเลยแล้วก็บินไปละทิศทางมันบินไปทิศทางนี่แหละแต่ก็บ่ฮู้สินําเจอบ่เด้อพี่น้องเด้อคืนปาใหญ่น่ะปาใหญ่ปากวงก็ยากเพี่น้องก็บินสูงอีก มีแต่ต้นไม้ต้นไม้เต็มเลยนําไปกับหัวสิเจอบุตรกพ่เจอหางน้อยแล้วก็ขี่รถขี่รถกลับมาอีกมานําอีกหางนั่นแหละนาหางเก้าแล้วก็นาตัวไม่อีกเห็ียบบินไปไกลเข้าป้าใหญ่เลยเดี๋ยวรุนกันว่าสิเจอเพ่าเจอเลยก็ขอให้หม่านหม่านกันแล้วกันพี่น้องเดี๋ยวเจอกันเด้อหางเพิ่งเด้อเดี๋ยวที่นาหางเพิ่งหางนี้กันจุดที่เพิ่งกินนะไก่พูอนกกองซ่องไว้เห็นบินเพิ่งบินออกมาบินออกมาแต่ว่าบินไปหางเด้อยวเร่บุ๊มบินออกหางเลยเต็มเลย ดอกเข้าไปดิดดอกแดง,งนั่แหละมันมันเดี๋ยวรุ้นน้ำกัน yes let's go <S หอยสีทองตามองหงแล้วก็ผักสลัดผักแกมพี่น้องว่เอ้ยของเสพบลยนี่เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นคลิปสันส้นๆพี่น้องประมาณสองสามนาทีแหละเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าได้พี่น้องเมื่อนี้ก็บสบายดีกินข้าวกัน